ข้อคิดหนุนใจ โดยซูซานน่า ฟอสออกมอน ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบห้า เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดา เราสำแดงแก่พวกท่านแล้ว ผู้เขียนเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ ท่านเพิ่งอ่านหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง เกี่ยวกับภาษาสวีเดน คำว่าฮูก้า ซึ่งแปลว่าความอบอุ่นสิ่งที่ทำกันในช่วงวันคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมา หรือสิ่งที่ทำกันในครอบครัว ถือว่าเป็นฮูก้าทั้งนั้น ผ้าห่มอันอบอุ่น และการผิงไฟก็ถือว่าเป็นฮูก้า แสงเทียนที่อบอุ่นก็เป็นฮูก้า แต่สิ่งที่ถือว่าเป็นฮูก้ามากที่สุด ก็คือการใช้เวลากับเพื่อนสนิท ผู้เขียนบอกว่าท่านมีความสัมพันธ์แบบฮูก้ากับเบธ ซึ่งเป็นญาติของท่าน ความสัมพันธ์นั้นค่อยๆเติบโตมาเป็นเวลานับสิบสิบปี ด้วยการแบ่งปันทั้งความทุกข์และความสุข ท่านและเบธเข้าใจซึ่งกันและกัน และอธิษฐานเผื่อกันและกันเสมอ เมื่อคนใดคนหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับความอ่อนแอของตัวเอง อีกคนก็จะสำแดงพระคุณของพระเจ้าให้แก่กัน ท่านและเบธยืนหยัดเคียงข้างกัน เมื่อท่านและเบธผูกพันกันมายาวนานหลายปี หัวใจของท่านและเบธก็ถูกถักทอเข้าด้วยกัน ท่านสามารถไปหาเบธเมื่อไหร่ก็ได้ และท่านจะได้รับความเห็นใจ ความหวัง และเสียงหัวเราะจากเธอ เบธก็เข้าใจท่านเป็นอย่างดี เธอรักท่าน และเธอก็รู้ว่าเธอเองก็จะได้รับความรักแบบเดียวกันนั้นจากท่านด้วย เราถูกสร้างขึ้นมาให้มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมลึกซึ้งกับผู้อื่น เมื่อพระเยซูทรงเสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ไม่ได้มาพร้อมกับความรอดเพียงอย่างเดียว พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อสำแดงให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนที่แท้จริงเป็นอย่างไร นั่นก็คือพระองค์ทรงตายแทนเราได้ พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเรา หัวเราะกับเรา เพื่อทรงรักษาเยียวยาเรา ทรงพอพระทัยในการที่จะนำเราไปสู่หนทางแห่งความชื่นชมยินดี ทรงมอบพระคุณอันเหนือความคาดหมาย และที่ลี้ลับในความรักของพระองค์แก่เรา พระองค์ทรงถักทอหัวใจของพระองค์ให้กับเรา และเชื้อเชิญให้เรามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระองค์ทรงเข้าใจเรา ทรงรักเรา และทรงเรียกเราว่าเป็นสหายของพระองค์ ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา และสิ่งที่พระองค์ทรงทำเกินกว่าความ คำว่าฮูก้าก็คือส่งมอบชีวิตแก่เราด้วย ให้เราใช้เวลากับเพื่อนสนิทของเรา และชื่นชมยินดีกับความสุขที่เราได้รับ เมื่อเราได้ใช้เวลากับเพื่อนของเรา ให้เราขอบคุณพระเยซูสำหรับเพื่อนคนนั้น และมิตรภาพอันเป็นของขวัญที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่